ครับ สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันแต่เช้านะครับ ในเรื่องทุเรียนนะครับ ทุเรียนเล็ก การดูแลทุเรียนเล็กแบบบ้านๆได้ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ทุเรียนที่ปลูก ใหม่นะครับ เป็นทุเรียนเล็ก แต่ก็สวย มากนะครับ ทำไมถึงสวยสังเกตตรงไหนนะครับ ก็สังเกตตรงยอดนะครับ ใบลักษณะนี้นะครับ เป็นมันเลย เปลี่ยนแปลงทุกวันเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ยอดเป็นมัน ทุกกิ่งเลยนะครับ พี่น้องครับง่ายๆนะครับ ลองทำดู วิธีการก็คือเราปลูก แล้วนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ใช้ผักตบชวา นะครับมามาคลุม เพราะว่าคุณลักษณะผักตบชวานั้นนะครับ เป็นผักที่สามารถที่จะ อุ้มน้ำได้ทั้งราก นะครับรากก็เป็นรากฝอยลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ทั้งก้าน ตลอดถึงลำต้นของผักตบชวานะครับ เอามาคลุม แล้วเราก็รดทุเรียนปกตินะครับ พี่น้องดูได้นะครับ สวยจริงๆ นี่นะครับไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้ปุ๋ยยี่ห้ออื่น นะครับ เราใช้วิธีการดูแลแบบบ้านๆนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ ผมเห็นสวยขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้เราปลูกได้ หนึ่งเดือนแล้ว เห็นสวยขึ้นทุกวันนะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เผื่อท่านอยากจะได้ ทุเรียน ไปไว้กินที่บ้านนะครับสำหรับลูกหลาน เพราะว่าต้นทุเรียนหาว่าได้เป็นแล้วนะครับ อยู่ได้เป็นร้อยเป็นพันปีเลยนะครับ พี่น้อง ก็สามารถที่จะปลูกไว้ข้างๆบ้าน สักหนึ่งต้นหรือสองต้นก็ได้นะครับ แล้วก็ดูแลลักษณะนี้ ก็เลยอยากจะแนะนำและก็นำเสนอให้พี่น้อง นะครับ ลองเอาทุเรียนไปปลูกแล้วก็ดูแลลักษณะนี้นะครับ ได้ผลนะครับ ทำไมถึงว่าได้ผลก็พี่น้องดูได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผมไม่เคยเอาผักตบชวามาคลุมทุเรียนนะครับ เพิ่ง เพิ่งทดลองเอามา มาคลุมนะครับ ก็เห็นได้ผล ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแล้งนะครับ ทุเรียนสวย สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงแล้งนั้นไม่มีเชื้อรา และไม่มีฝนตกนะครับ ก็ลักษณะของทุเรียนนั้นชอบบรรยากาศร้อนชื้นนะครับ พี่น้องลองซื้อทุเรียนแล้วไปปลูกดูนะครับ ลักษณะนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูทุกยอดเลยนะครับ คือลักษณะทุเรียนสวยให้ดูที่ใบนะครับ ใบจะเขียวเข้มแล้วก็เป็นมันนี่แหละ เนี่ยเป็นมันลักษณะนี้แสดงว่าทุเรียน พร้อมที่จะสวยแล้ว นะครับ สังเกตดูทุกยอดเลย จะเป็นมันเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ดูได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็มาดูช่วงเช้าบรรยากาศเย็นๆก็เห็นความสวยผิดปกตินะครับก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้เอาเอาแนวทางนี้นะครับไปใช้ นี่แหละครับชุ่มชื้นดีมากเลยนะครับ หรือพี่น้องที่ปลูกทุเรียนแล้วนะครับ ก็ไปหาผักตบชวามาคลุมลักษณะนี้นะครับ สวยแน่นอน ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ